กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเมื่อเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนก็ดูจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ความสะดวกสบายนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะก็แฝงมาพร้อมกับอันตรายที่จะมาจากมิจฉาชีพ ที่จะพยายามหาช่องทางและลู่ทางในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนั่นเอง ดังนั้นเราจึงเน้นย้ำนะคะว่าคุณผู้ชมต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอนะ เพื่อที่จะรู้เท่าทันว่ามิจฉาชีพมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีข้อมูลมานำเสนอกันเพิ่มเติมในช่วงคนเตือนภัยค่ะ แก๊ง call center มักจะมาพร้อมกับอุบายใหม่ๆ ที่จะเน้นความซับซ้อนและสร้างความตกใจ ถ้าหากได้รับสายที่น่าสงสัย เราต้องใช้สติเข้าสู้นะคะ เมื่อไหร่ที่ปลายสายบอกให้โอนเงิน สันนิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะ ว่านั่นเป็นมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นห้ามโอนเด็ดขาด ข่าวมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินค่าธรรมเนียมสมัครสมาชิกสินเชื่อผ่านทางช่องทางออนไลน์ มีให้เราได้ยินอยู่เสมอ มิจฉาชีพเหล่านี้จะคอยแฝงตัวมาตามสื่อที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน เช่นเว็บไซต์ SMS อีเมล Facebook และ Line ทำให้เราไม่เอะใจเลยว่าข้อความที่ตัวเองได้รับนั้น เป็นข้อความที่ถูกส่งมาจากมิจฉาชีพ เพราะสื่อต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นเข้าถึงได้ง่าย เป็นสื่อที่นิยมใช้กันเพื่อใช้เป็นช่องทางติดต่อสื่อสาร ทำให้มิจฉาชีพเลือกใช้ช่องทางเหล่านี้ในการแฝงตัวเข้าไป โดยการสร้างบัญชีปลอมขึ้นมา และหลอกให้โอนเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ เช่น ค่าธรรมเนียมในการสมัครสินเชื่อเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นประชาชนควรตั้งสติและระมัดระวังการให้ข้อมูลส่วนบุคคลแก่บุคคลแปลกหน้า ที่สำคัญต้องสังเกตให้ดีนะคะว่าสื่อต่างๆที่เราพบเห็นนั้นเป็นของจริงหรือไม่ โดยสังเกตได้หลายวิธี หรือโซเชียลมีเดียบัญชีจริงนั้นจะต้องมีเครื่องหมายถูกด้านหลังชื่อบัญชีเท่านั้นค่ะ วิธีการหลอกลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลส่วนบุคคล และการหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ มิจฉาชีพมักจะทำการคัดลอกโลโก้ รูปภาพ หรือแม้กระทั่งคัดลอกเว็บไซต์จากผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลที่น่าเชื่อถือ แล้วตั้งชื่อให้เหมือนหรือคล้ายกันกับของจริง ซึ่งบางครั้งก็แทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะว่าอันไหนของจริง อันไหนของปลอม จากนั้นจะใช้วิธีการโปรโมตต่างๆ เช่นการโฆษณาออนไลน์ต่างๆ การส่ง SMS เป็นต้น เมื่อลูกค้าคลิกลิงก์ก็จะเข้าไปสู่ช่องทางปลอมที่มิจฉาชีพสร้างเอาไว้ นี้พวกมิจฉาชีพมักจะจูงใจด้วยคำโฆษณาที่เหลือเชื่อเกินจริง เช่น ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร อนุมัติง่าย ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที อีกวิธีการหนึ่งคือจะใช้การชวนด้วยโปรโมชั่นที่น่าสนใจ เช่นการแจกของรางวัลดอกเบี้ยพิเศษหรือสิทธิพิเศษที่น่าสนใจ เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อแล้ว จะให้ส่งหน้าบัตรประจำตัวประชาชน โดยอ้างว่าต้องนำไปทำเรื่องเอกสารการกู้เงิน แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งลูกค้าว่าผ่านการพิจารณาสินเชื่อเรียบร้อยแล้ว ขอให้จ่ายค่าธรรมเนียม โดยการให้โอนเงินผ่านบัญชี เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินให้กับมิจฉาชีพเรียบร้อยจะถูกบล็อกไม่ให้สามารถติดต่อกลับหาผู้ที่แอบอ้างเป็นตัวแทนสินเชื่อได้อีกเลยค่ะ คราวนี้ลองมาดูกันดีกว่านะคะว่ากลุ่มมิจฉาชีพมีวิธีการหลอกให้ผู้เสียหายหลงเชื่ออย่างไรบ้าง มีการส่งข้อความโดยตรงไปหาประชาชน โดยจะได้รับข้อความชวนเชื่อเกี่ยวกับการให้กู้สินเชื่อส่วนบุคคลพร้อมให้เพิ่มเพื่อน มีการตอบคอมเมนต์บนหน้าเพจที่เป็นทางการหรือเพจจริง ในข้อนี้ประชาชนต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่ารูปโปรไฟล์ที่เข้ามาตอบคอมเมนต์นั้นเป็นของเพจจริงๆหรือไม่ เนื่องจากมิจฉาชีพบางคนอาจจะคัดลอกรูปโปรไฟล์ของเพจจริงมาใช้ และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ มิจฉาชีพจะเชิญชวนให้เพิ่มเพื่อนผ่านทางช่องทางไลน์ค่ะ ใช้วิธีดึงดูดใจให้สมัครสินเชื่อโดยโปรโมชั่นเด็ดถ้าหากประชาชนเผลอกดเพิ่มเพื่อนกับกลุ่มมิจฉาชีพ ก็จะได้รับข้อความชวนให้สมัครสินเชื่อ โดยมีข้อเสนอที่น่าสนใจต่างๆ เช่น ไม่เช็คเครดิตบูโร อนุมัติไว ให้วงเงินสูงเป็นต้น แล้วก็จะดึงดูดใจให้หลงเชื่อด้วยโปรโมชั่นลุ้นทองคำ สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นต้น ลวงข้อมูลส่วนบุคคล หลังจากที่ประชาชนตกหลุมพรางที่มิจฉาชีพวางไว้จะถูกขอร้องให้ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชน และถ่ายรูปสมุดบัญชีที่แสดงหมายเลขบัญชี อ้างว่าเพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำเอกสารการกู้เงิน โดยมิจฉาชีพจะมีข้อความแจ้งว่าจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการจัดทำเอกสาร และค่าธรรมเนียมในการส่งเอกสาร พร้อมขอให้โอนเงิน และส่งหลักฐานการโอนเงิน ถ้าหากหลงเชื่อโอนเงินให้แล้ว จะถูกบล็อกบัญชีไลน์และไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยค่ะ เมื่อมั่นใจว่าบุคคลที่ท่านกำลังสนทนาด้วย หรือพบเจอเพจปลอมของกลุ่มมิจฉาชีพ แนะนำให้กดปุ่มรายงานทันที พร้อมทั้งบล็อกบัญชีปลอมดังกล่าว เพื่อไม่ให้บัญชีปลอมนั้นส่งข้อความมาถึงเรา หรือพบเห็นโฆษณานั้นอีกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับสายจากแก๊ง call center แล้วปลายสายพูดว่าจำเป็นต้องโอนเงินให้เอะใจไว้ก่อนเลยนะคะว่านี่คือมุกมาหลอกโอนเงินของแก๊ง call center แน่ๆเช่น ธนาคารอยากให้โอนเงินมาเพื่ออายัดบัญชี ซึ่งถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ไม่มีทางที่ธนาคารจะให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว แล้วที่สำคัญค่ะ ต้องมาพร้อมเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ที่สำคัญต้องมีสติในการสนทนาและระมัดระวัง ห้ามส่งข้อมูลส่วนบุคคลโดยเด็ดขาด ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสแจ้งสายด่วนสอท1441 0 PCT 0818663000 หรือหมายเลขโทรศัพท์สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 1599 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ได้รับทราบกลโกงของมิจฉาชีพไปแล้วหวังว่าคุณผู้ชมจะรอดปลอดภัยไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะเพราะว่าเราเองเนี่ยต้องรู้เท่าทันป้องกันตนเองค่ะอย่าลืมไม่ประมาทและมีสติ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ